แรมโบ้ยอมรับห่วงกลุ่มเคลื่อนไหวทางการเมืองทำลายบรรยากาศคณะรัฐมนตรีลงพื้นที่และประชุมคณะรัฐมนตรีขอร้องอย่าเคลื่อนไหวในขณะที่กำลังเปิดประเทศแต่ไม่ประมาทหน่วยงานความมั่นคงดูแลอยู่ ที่ศาลากลางจังหวัดกระบี่นายเสกสกลอัตถาวงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้กล่าวภายหลังจากการประชุมหารือร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง 6 จังหวัดทะเลอันดามัน ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ในการเตรียมความพร้อมในการสนับสนุนภารกิจนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่และการประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรที่จังหวัดกระบี่ว่าในโอกาสที่นายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีได้เดินทางตรวจราชการและประชุมคณะรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการนอกสถานที่ในพื้นที่จังหวัดกระบี่และตรวจราชการที่จังหวัดตรังระหว่างวันที่ 15-16 ในที่ประชุมได้มีการเตรียมความพร้อมโดยได้ประเมินสถานการณ์ผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนทั้งกลุ่มเกษตรกรและประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากที่ดินทำกินกลุ่มชาติพันธุ์ประมงสวนปาล์มและกลุ่มอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมที่จะเข้ายื่นหนังสือ พบว่าในจังหวัดกระบี่คาดว่าจะมีทั้งหมด 11 กลุ่มส่วนจังหวัดตรังมี 2-3 กลุ่มซึ่งถือว่าเป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบผู้ประกอบการอาชีพที่ดินทำกินเรื่องของการประมงและผลกระทบจากโควิด ในขณะเดียวกันได้จัดตั้งศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ทั้งศูนย์หลักและศูนย์ลอยระหว่างวันที่ 15 ถึง 16 จังหวัดกระบี่และจังหวัดตรังนายเสกสกลยังแสดงความเป็นห่วงและวิตกกังวลคือกลุ่มเคลื่อนไหวทางการเมืองโดยฝ่ายความมั่นคงและสันติบาลกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในได้เตรียมความพร้อมแล้วพร้อมกับย้ำว่าวันนี้นายกรัฐมนตรีมาปฏิบัติภารกิจมาประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรมาพัฒนาสร้างความเจริญให้กับประชาชนภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันจึงอยากจะขอวิงวอนขอร้องอย่าได้ทำลายบรรยากาศโดยเฉพาะกลุ่มการเมืองที่เป็นฝ่ายตรงข้าม ทั้งนี้ก็ต้องไม่ประมาทฝ่ายความมั่นคงสันติบาลตามประกบดูว่าจะมีกลุ่มก้อนการเมืองใดที่จะเข้ามาสร้างความปั่นป่วนหรือไม่เพราะไม่อยากให้เสียบรรยากาศ บ้านเมืองที่กำลังจะเดินไปข้างหน้าและพี่น้องไม่ว่าจะเป็นชาวกระบี่ชาวจังหวัดตรังหรือในฝั่งอันดามันทุกคนรักจังหวัดบ้านเกิดของตัวเองไม่อยากให้คนกลุ่มน้อยมาทำลายบรรยากาศการท่องเที่ยวหรือทำลายความเชื่อมั่น ตนเองไม่อยากให้เอาการเมืองมาเล่นในช่วงนี้ขอให้เห็นแก่บ้านเมืองเห็นแก่ประชาชนของตัวเองด้วย
ครับ วันนี้นะครับผมได้รับในฐานะผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรีนะครับ พร้อมกับ ผู้แทนของท่านปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับผู้แทนของ กระทรวงมหาดไทยนะครับโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยปลัดกระทรวงมหาดไทยนะครับ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกหน่วยงานทุกกระทรวงนะครับ ได้รับมอบหมายให้มาประชุมเตรียมความพร้อมในโอกาสที่ท่านนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีนะครับได้เดินทางมา ตรวจราชการและมาประชุมคณะรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการนอกสถานที่ในพื้นที่จังหวัดกระบี่แล้วก็เดินทางไปตรวจราชการที่จังหวัดตรัง ในระหว่างวันที่ 15 และ 16 พฤศจิกายนนะครับ ในการประชุมวันนี้เราประชุม วิดีโอคอนเฟอเรนซ์นะครับในกลุ่มจังหวัดฝั่งอันดามันซึ่งประกอบด้วย 6 จังหวัดนะครับก็มีจังหวัดนะครับกระบี่จังหวัดตรังจังหวัดพังงาจังหวัดภูเก็ตจังหวัดระนองและจังหวัดสตูลนะครับก็มีตัวแทนของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดและก็หัวหน้าส่วนราชการในทุกจังหวัดได้มาประชุมเตรียมความพร้อมนะครับโดยประเมินสถานการณ์นะครับกลุ่มเกษตรกรกลุ่มพี่น้องประชาชนผู้ได้รับผลกระทบกลุ่มพี่น้องที่ได้รับความเดือดร้อนในกรณีของที่ทำกินกลุ่มประมงนะครับกลุ่มชาติพันธุ์กลุ่ม สวนปาล์มกลุ่มอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมกลุ่มต่างๆนะครับที่จะมายื่นหนังสือกันโดยเฉพาะของจังหวัดกระบี่นะครับคาดว่าจะมีประมาณ 11 กลุ่มนะครับส่วนกลุ่มของ จังหวัดตรังเนี่ยก็ประมาณสัก 2-3 กลุ่มนะครับทั้งหมดเนี่ยก็คือถือว่าก็เป็นผู้ได้รับผลกระทบจากเรื่องของการประกอบอาชีพเรื่องของที่ทำกินเรื่องของการประมงเรื่องของนะครับการผลกระทบจากโควิดอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยเราก็นะครับผมเองได้รับมอบหมายก็ได้มีการตั้งศูนย์ขึ้นมาโดยเฉพาะนะครับที่จังหวัดกระบี่นั้นก็มีศูนย์หลักและศูนย์ลอยทั้งวันที่ 15 และวันที่ 16 เราก็ได้มีการเตรียมความพร้อมดังที่ได้ประชุมสรุปกันไปแล้วว่านะครับศูนย์หลักนะครับก็จะมีในวันจันทร์ที่ 15 นั้นก็อยู่ที่ศาลาอเนกประสงค์โรงปรับปรุงคุณภาพน้ำเสียเทศบาลเมืองกระบี่นะครับในวันอังคารที่ 16 นั้นอยู่ที่อาคารศาลาประชาคมบ้านเกาะกวางนะครับตำบลหนองทะเลอำเภอเมืองนะครับอันนี้และส่วนจังหวัดตรังนั้นนะครับเราก็จะตั้งอยู่ที่นะครับบริเวณ อุทยานแห่งชาตินะครับ หาดเจ้าไหมนะครับซึ่งเราได้เตรียมการไว้เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งท่านนายกจะเดินทางไป เปิด ท่าเรือปากเมงนะครับที่อำเภอสีเกาจังหวัดตรัง ก็อย่างไรก็แล้วแต่ครับทุกภารกิจที่ประชุมร่วมกันทุกจังหวัดทั้ง 6 จังหวัดนั้นนะครับเราก็ทราบปัญหาว่าผลมีกลุ่มก้อนมีพี่น้องประชาชน ที่ได้รับความเดือดร้อนหรือจะมาร้องทุกข์ร้องเรียนมีกลุ่มไหนบ้างเราก็สรุปกันไปประเมินกันไปเรียบร้อยแล้วส่วนกลุ่มที่เรา เป็นห่วงและวิตกกังวลคือกลุ่มทางการเมือง การเคลื่อนไหวทางการเมืองก็ได้รับรายงานจากฝ่ายความมั่นคงจากฝ่ายสันติบาลนะครับจากกอรมนก็ได้เตรียมความพร้อมว่าวันนี้ท่านนายกมาปฏิบัติภารกิจคณะรัฐมนตรีมาแบบภารกิจมาประชุมครม.สัญจรนะครับเพื่อมาพัฒนามาสร้างความเจริญให้กับ พี่น้องภาคใต้ฝั่งอันดามัน เราก็อยากจะขอวิงวอนขอร้องกันเลยนะครับว่าอย่าได้สร้างบรรยากาศโดยเฉพาะกลุ่มการเมืองที่เห็นต่างหรือพรรคการเมืองที่เป็นฝ่ายตรงข้ามหรือฝ่ายค้านก็แล้วแต่นะครับบรรยากาศของการเปิดประเทศในขณะนี้ท่านนายกและคณะรัฐบาลเนี่ยกำลังเดินหน้าเปิดประเทศนะครับเพื่อที่จะกระตุ้นรายได้กระตุ้นเศรษฐกิจนะครับสร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะเมืองท่องเที่ยวจังหวัดท่องเที่ยวเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญที่จะต้องเชิญชวนพี่น้องประชาชนทั้งคนไทยและคนต่างชาตินะครับที่ได้ผ่านการคัดกรองแล้วเนี่ยมาครับมาเข้าสู่กระบวนการการท่องเที่ยวเพื่อสร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนดังนั้นเนี่ยกลุ่มที่เห็นต่างทางการเมืองเราก็ไม่อยากที่จะให้มาเคลื่อนไหวใดๆในภาวะช่วงนี้นะครับที่ประเทศกำลังจะก้าวหน้าสู่การกระตุ้นเศรษฐกิจสร้างรายได้ให้กับประเทศนะครับตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่เราขอความร่วมมือแต่ทั้งหลายทั้งปวงก็ไม่ประมาทครับทั้งฝ่ายความมั่นคงฝ่ายสันติบาลก็ตามดูตามประกบดูว่าจะมีกลุ่มก้อนการเมืองใดที่จะเข้ามาสร้างความปั่นป่วนนะครับก็ไม่อยากให้เสียบรรยากาศครับเพราะว่าพี่น้องไม่ว่าจะเป็นคนกระบี่ไม่ว่าจะเป็นชาวกระบี่ชาวตรังชาวพังงาชาวภูเก็ตชาวสตูล นะครับแล้วก็ชาว ระนองนะครับก็ทุกคนรักจังหวัดบ้านเกิดของเมืองนอนของตัวเองไม่อยากให้คนกลุ่มน้อยมาสร้างบรรยากาศที่ทำลายบรรยากาศทำลาย
นิวส์
ความเชื่อมั่นทำลายการท่องเที่ยวให้จังหวัดของตัวเอง
24 นิราชทิพย์ศรี รายงาน